การนำเสนอ เรื่อง ผลหลังการฝึกงาน กับผมนายจตายุบุญทองแก้ว รหัสนักศึกษา หกสามสามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ครับ สถานที่ฝึกงาน ชื่อสถานที่ฝึกงานร้านหน่องเซอร์วิส ที่อยู่ สองห้าสี่ ถนนกรุงแสง ตำบลจะมาย อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช รหัสไปรษณีย์ แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เบอร์โทรครับ ศูนย์หกห้า สามสี่แปด แปดห้าสองสอง กิจกรรมการฝึกงานครับ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ซ่อมเครื่องเชื่อมครับ ซ่อม พี แอม ครับ ปัญหาและอุปสรรคครับ หนึ่ง ไม่เข้าใจวิธีการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าบางประเภท สอง อุปกรณ์ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เพียงพอ สาม สถานที่ฝึกงานมีพื้นที่คับแคบ สี่ ปัญหาด้านสภาพอากาศและฝนตกครับ ประโยชน์ที่ได้นะครับ หนึ่ง ได้รับความรู้เกี่ยวกับวิธีการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า สอง ได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า สาม สามารถลงมือปฏิบัติและซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ด้วยตัวเอง สี่ เข้าใจและสามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยครับ ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ